รหัสสามหนึ่ง
รหัสสามหนึ่งพาราหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เป็นผ้า
เลขประจำตัวสามหนึ่งพาราหนึ่งสองศูนย์ศูนย์
เป็นผ้าไหม เป็นผ้าไหมทั้งผืนเลย ผ้าสวยๆผ้างามๆผ้าทออย่างดี ทอแน่นทอหนาทอละเอียด ตัวนี้ก็เป็นไหมหมอน เป็นไหมหมอน ปูกาวให้เรียบร้อย ไม่ยืดไม่ย้วยไม่ระคายเคือง จกสวยจกงาม จกสวยจกงาม สอดล้องดิ้นเงินดิ้นทอง เป็นทั้งไหมเป็นทั้งฝ้าย สอดดิ้นเงินดิ้นทอง ลายสวยลายงาม ลายสวยลายงาม พาราหกศูนย์ศูนย์
รหัสสามหนึ่ง
รหัสสามหนึ่งพาราหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เป็นผ้า
เลขประจำตัวสามหนึ่งพาราหนึ่งสองศูนย์ศูนย์
เป็นผ้าไหม เป็นผ้าไหมทั้งผืนเลย ผ้าสวยๆผ้างามๆผ้าทออย่างดี ทอแน่นทอหนาทอละเอียด ตัวนี้ก็เป็นไหมหมอน เป็นไหมหมอน ปูกาวให้เรียบร้อย ไม่ยืดไม่ย้วยไม่ระคายเคือง จกสวยจกงาม จกสวยจกงาม สอดล้องดิ้นเงินดิ้นทอง เป็นทั้งไหมเป็นทั้งฝ้าย สอดดิ้นเงินดิ้นทอง ลายสวยลายงาม ลายสวยลายงาม พาราหกศูนย์ศูนย์